สวัสดีครับ ชวินยอง Channel นะครับ คลิปนี้ชวินจะพาทุกคนมาเก็บผักหวานบ้านไปแกงนะครับ ปลูกในคุ้มบ้านนะครับ ยอดงามๆ เลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แกงใส่ไข่นะครับ อร่อยอยู่นะครับ ยอดงามๆ เลย หาอยู่หากินไปนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ผักหวานบ้านครับท่านผู้ชม แม่ชวินมักขนาด ต้มใส่เกลือก็ลำอยู่นะครับ แม่ชวินเขาชอบเนาะ คนเฒ่านะครับ ผักหวานเมือง ผักหวานบ้าน ต้นนี้ซ้ำยอดงามๆ เลย ใบเขียวๆ อี้ก็กินได้หมดนะครับ สียอดตองอี้เนาะ แบบนี้ครับ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ วันนี้ชวินใจ๊ไข่เป็ดนะครับท่านผู้ชม พริกแกงชวินก็ตำไว้เรียบร้อยละ มีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง กะปิ แล้วก็ผงถั่วเน่านะครับ ถั่วเน่าแผ่นเนาะ จี่ใส่นะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ไข่เป็ดของชวินวันนี้ใจ๊ห้าแก่นนะครับ อันนี้ตอนเป๋นละอ่อนนี้ชวินโดนจุว่าเป๋นไข่เป็ดปูเนาะ เพราะมันเป๋นสีเขียวนะครับ <laughs> ท่านผู้ชม ใผเกยโดนจุพ่องอ้อ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นตั้งน้ำหื้อเดือดนะครับ ใส่พริกแกงลงไปครับท่านผู้ชม เมื่อน้ำแกงเดือดแล้วนะครับ พริกแกงเฮาเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวตอกไข่ลงไปก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยไข่เป็ดปูนะครับ <laughs> ท่านผู้ชม รอไข่เป็ดสุกนะครับ แล้วก็ใส่ผักหวานบ้านลงไปครับ หลังจากนั้นใส่ผักหวานบ้านลงไปครับ เป็นเสร็จนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาจัดจานกินข้าวกับชวินเลยนะครับ แกงผักหวานบ้านใส่ไข่เป็ดนะครับ นี่ครับ แกงผักหวานใส่ไข่เป็ดของบ้านชวินนะครับ หอมๆ เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวชวินจิ้มน้ำเนาะ อร่อยนะครับ ผักหวานบ้านจะหอมกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ หอมกลิ่นแบบนุ่มๆ นะครับ อันนี้ไข่เป็ดของชวิน ไข่เป็ดยางมะตูม เป็นก่อ เป็นสักกำ นี่นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมคลิปของชวินเนาะ เดี๋ยวชวินขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สู้ๆ นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังบ่ผ่านกฎเตื้อนะครับ สำหรับท่านไหนที่ผ่านกฎแล้วก็ขอให้ปังๆ นะครับผม สู้ๆ ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ชวินยองครับผม